Everything changes.
Life.
สวัสดีค่ะ พวกเรามิลาดนาลีค่ะ และดิฉันมิลาดนาลีลูกชุบค่ะ
ดิฉันวิลาศนาลีมิลลี่ค่ะ
มาหาพวกเราได้เลยค่ะ ในงาน Motor Expo สองพันสิบหก ค่ะ
ที่บูธ Mirage Audio ค่ะ
รออยู่นะคะ แล้วก็ยังมีน้องๆมิลาดนาลีอีกหลายคนเลย และเดี๋ยวลูกชุบค่ะจะพาพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนเลยไปดูนวัตกรรมใหม่ๆของ Mirage Audio ค่ะ
Life.
เอาละค่ะ ลูกชุบจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับเจ้ารถตัวนี้เลย Toyota Fortuner แต่ที่สำคัญคือ เอ๊ะก็ Toyota Fortuner ทั่วไปทำไมต้องแนะนำด้วย พิเศษมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับกล้องติดรถยนต์ สามร้อยหกสิบ Real ทรี ดี มาดูกันดีกว่าค่ะ จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะ มิลานนาลีมิวกี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ
มิวกี้จ๋า
ค่ะพี่ชู
ตัวนี้มันดียังไงบ้างเอ่ย
อ่าวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรียว ทรี ดี นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ วิธีใช้นะคะตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเราจะดูเป็นสามอ่าเรียกอะไรนะสามร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะคะ ตรงนี้ หรือถ้าสมมติว่าพี่ลูกชูอยากจะดูด้านซ้ายนี่เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่กดมาเลี้ยวซ้าย นี่นะคะ เราก็จะเห็นด้านนี้ หรือว่าด้านขวานะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นด้านหลังนี่ง่ายๆเลยแค่เรากด อ่าเรียกว่าอะไรนะ อ่า อ่าเนี่ยค่ะ ถอยหลังเราก็จะฉายด้านหลังนั่นเองนะคะ
โอ้ เห็นไหมคะว่านวัตกรรมใหม่ๆค่ะจาก MIRAGE Audio นะคะพัฒนาในเรื่องของการติดตั้ง interface ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะคะก็ได้นำนวัตกรรมใหม่ๆมาที่นี่แล้วก็ Toyota Fortuner ใครที่เป็น คนขับ Toyota Fortuner อยู่นะคะอยากจะมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นมากขึ้นมาที่นี่เลยค่ะเดี๋ยวลูกชุบจะพาทุกท่านไปชมอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะไปเลยค่ะ และตอนนี้ลูกชุบก็มาอยู่กับไฮไลท์อีกหนึ่งคันค่ะนี่เลย Ford Everest เรามาดูกันดีกว่าว่า Ford Everest วันนี้เขามีอะไรมาแนะนำกันบ้างค่ะไปเร็ว
Everything changes.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือมิลานารีอีกหนึ่งท่านชื่ออะไรคะ
วิลานารีพิงกี้ค่ะ
พิงกี้สาววันนี้พี่ชุบมาถึงรถ Ford Everest แล้วอยากรู้ว่ารถที่พิงกี้ประจำอยู่มันดียังไงบ้าง
ก็คันนี้นะคะ Ford Everest เนี่ยปกติเนี่ยจะดูหนังไม่ได้
ฮะ
ไม่สามารถดูหนังได้
ไม่สามารถดูหนังได้
ใช่ค่ะ
แต่ MIRAGE Audio สามารถเนรมิตให้ดูหนังได้
ใช่เพราะว่า
มันเป็นยังไงไหนบอกพี่ชุบซิ
เพราะว่าเราติดตั้งระบบมัลติมีเดียค่ะ ขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอีกสองจอค่ะ
ว้าวคือด้านหน้าคือเราติดตั้งหน้าจอขนาดสิบนิ้ว
ใช่ค่ะ
ด้านหลังเป็นจอแยกอิสระอีกสิบนิ้วสองจอ
ใช่ค่ะ
ที่สุดมากๆเลยนะคะใครที่อยากจะติดตั้งนะคะระบบมัลติมีเดียให้ดีที่สุดมาที่นี่มาที่ไหนล่ะมิวกี้
จำผิดอีกแล้วอ่ะพี่กี้
แนะนำแนะนำแนะนำอุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับอุ๊บอิมนะคะ ที่รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่คันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอุ๊บอิมจะพาไปดูระบบปฏิบัติการมัลติมีเดียนะคะ กับรถยนต์ปาเจโร่คันนี้นะคะ ว่ามีดีอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรถยนต์ Mitsubishi Pajero นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอในระบบ Android สิบ นิ้วค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถือทั่วไปค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใน YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นแผนที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่น ไลน์ เล่น Facebook ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานได้เหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนี่เราเข้าเว็บเอ่อ YouTube ได้นะคะ ก็สามารถ search หาเพลงนะคะ ที่เราต้องการฟังได้เลย นะคะ อันนี้นี่จะดูนาคีก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการนะคะ Android ของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ก็ยังไม่หมดกับความพิเศษเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีนะคะระเอ่อระบบเปิดปิดฝากระโปรงไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจะมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ๊บอิ๊บจะพาไปดูกันค่ะ
Everything changes.
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นระบบเอ่อเปิดปิดอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวอุ๊บจะมาทำให้ดูกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ จะมีปุ่มทางด้านในตรงนี้ค่ะ กดแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ ประตูด้านหลังก็จะเปิดได้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวจะมาลองปิดให้ดูนะคะ เพียงใช้แค่หนึ่งปลายนิ้วเท่านั้นเอง นี่กดปุ่มนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ กับระบบไฟฟ้านะคะ เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะสำหรับความพิเศษนะคะ กับรถยนต์ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่บูธ Mirage Audio ของเรานั่นเองค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ
Everything changes.
Life.
สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกชุบอีกแล้วนะคะ นี่เลย ดูไม่ผิดค่ะ ตัวนี้คือ Honda Civic ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ มีหลายด้วยของเราได้ในลำนี้สุดยอดค่ะ มัลติมีเดียที่ดีที่สุดแล้วด้วย เรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ หนึ่งสองสาม ว้าวสวยมากๆเลย ที่คุณเห็นอยู่นะคะ อันนี้คือเราเนรมิตมาใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลวดลายที่อยู่ด้านในนะคะ ก็จะมาในของไทเทเนียมคอนเซปต์นะคะ ก็เอาอลูมิเนียมไปชุบไทเทเนียม เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าเจ้า Civic ตัวนี้เขามาใน class high นะคะ high-end นะคะจากด้านในจนมาถึงด้านนอกเราต้องเนรมิตให้มันคล้ายคลึงกันที่สุดนะคะ ซึ่งแอมที่คุณเห็นอยู่ สอง ตัวนี้เห็นไหมคะ คือแอมตัวใหม่ล่าสุดจาก Mercury ด้วยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษที่เราจัดเตรียมขึ้นมานะคะ แล้วก็ แข่งขันมาล่าสุดค่ะกับ เอมมาเอเชียเจ็ดรางวัลอยู่คันนี้แล้ว พร้อมกับชุดลำโพงจากฟอร์มข้อค่ะ สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันบ้างดีกว่า เพราะว่าด้านในเนี่ยเขายังมาพร้อมกับหน้าจอ ระบบปฏิบัติการ Android เรามาดูกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอเดิมของ Civic นะคะ แต่ว่า Mirage Audio ของเราค่ะ ได้เพิ่มระบบปฏิบัติการ Android เข้าไปนะคะเพื่อจะให้คุณได้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้น ใช้งานเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเลย นี่ไม่ว่าจะเป็น YouTube ตึง กดเข้าไปเลย ก็ search ปกติเล่นไลน์ได้ Facebook ได้นะคะแอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ในสมาร์ทโฟนใช้ได้ค่ะ เรามาดูจอแรกจอแยกอิสระด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ชมขออนุญาตโชว์ด้านนี้ นี่ เป็นแยกอิสระสองจอเลย สิบ นิ้วนะคะตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ สิบ นิ้วระบบปฏิบัติการ Android เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะติดตั้งเครื่องเสียงระดับแชมป์ต้องเราค่ะ Mirage Audio
Everything changes.
Life. Life.